การประกาศว่าจะนำคนเสื้อเหลืองออกมาชุมนุมต่อต้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติในวันที่30พฤษภาคมของนายสนธิลิ้มทองกุลนะคะอาจจะไม่สามารถสร้างแรงกดดันได้เหมือนในอดีตเนื่องจากผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ต่างรู้จักตัวตนที่แท้จริงของนายสนธิหมดแล้วว่าเขาทําการทุกอย่างเพื่ออะไรเราจะย้อนกลับไปประมวลพฤติกรรมและคําพูดของนายสนธิกันอีกครั้งค่ะ แม้พลังมวลชนที่นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยประกาศว่าจะนำมาชุมนุมเพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติที่เสนอโดยพลนเอกสนธิบุญรัตน์กลินหัวหน้าพักมาตุภูมิอาจจะไม่มากเหมือนเก่าเนื่องจากได้เสื่อมสลายไปจากการนำที่ผิดพลาดและการยกย่องอุดมการณ์ที่ล้าหลัง แต่นายสนธิที่เคยประกาศสงครามครั้งสุดท้ายจนนับครั้งไม่ถ้วนก็ยังประกาศว่าจะนำกลุ่มพันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งสุดท้ายอีกผ่านจากเรื่องนี้ไปจะไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองอีกเด็ดขาดคำพูดของนายสนธินอกจากสแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รู้สึกละอายใจต่อคำพูดของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาแล้วยังสะท้อนความเป็นตัวตนของเขา ที่มักพูดกลับไปกลับมาจนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีมวลชนอีกจำนวนหนึ่งยกย่องศรัทธาต่อตัวเขาในฐานะผู้นำเช่นนายสนธิเคยปราศัยว่าการเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้ปูทางไปเล่นการเมืองหากวันใดที่เขาตั้งพักการเมืองให้สุภาพสตรีใช้รองเท้าป่าหน้าได้แต่สุดท้ายนายสนธิก็ไปตั้งพักการเมืองใหม่ แล้วชูตัวเองเป็นหัวนหน้าพักหรือการร่วมกับสสประชาธิปัตย์บางกลุ่มในการโค่นล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษินชินวัตรเมื่อสมประโยชน์กันก็ยกย่องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพักประชาธิปัตย์ว่าเป็นพักการเมืองมีคุณภาพแต่เมื่อไม่สมประโยชน์หรือนายอภิสิทธิ์ไม่สามารถให้ได้ตามที่ร้องขอนายสนธิก็จะใช้วิธีการปราศัย โจมตีผ่านสื่อของตัวเองการบับัมัดให้ประชาชนก็เลยออกด้วยวิธีการซุบซิบนินทาใส่ร้ายด่าแม่การปล่อยข่าวการป้ายสีการแสดงความกัดกระหยาบคายเพื่อบำบ,บัดความเครียดแค้นของประชาชนและการด่าอย่างถึงพ่อแม่เป็นความชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์ มาตลอดไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายท่านปรีดีพนมยง์ในโรงภาพยนต์ว่าท่านปรีดีคือผู้ที่ลอบปลงพระชนราชการที่8หรือใส่ร้ายพลตรีจำลองสีเมืองว่าเป็นคนพาคนไปตายหรือใส่ร้ายหาว่าผมนั้นบินไปเมืองนอกเพื่อรับเงินทักสินมาลงการชุมนุมเห็นหรือ,อยังพี่นอ้องมันไม่เคยเปลี่ยนใช่ไหมใช่พี่นอ้อง พักประชาธิปัตย์จึงได้ถูกยกย่องในฐานะที่เป็นบีดาแห่งการสุบสิบนินทาด่าแม่และใส่ร้ายผู้อื่นแม้นายสนธิจะโจมตีพักประชาธิปัตย์แบบศาสาดเสียเทเสียแต่ที่แปลกกว่านั้นคือการมีสมาชิกพักประชาธิปัตย์บางคนออกมายกย่องและสนับสนุนให้นายสนธินำมวลชนมาต่อต้านพระราชบัญญัติปรองดอง โดยพวกเขาไม่สนใจเลยว่าก่อนหน้านี้นายสนธิเคยประนามพักตัวเองไว้อย่างไรและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่นายสนธิเคยพูดถึงพักประชาธิปัตย แล้วเอาทรัพย์สินที่ฝรั่งซื้อไปในราคาถูกร้อยบาทซื้อไปสิบบาทเอากลับมาขายคนไทยบังคับให้คนไทยต้องมาผ่อนหนี้ผ่อนสินในราคาร้อยบาทเต็มการแต่งตัง้งตำรวจในยุคพัน์ประชาธิปัตยคือการเรียกเงินทุกคนหมดเลย ไม่เพียงแต่นายสนธิจะเคยโจมตีพักประชาธิปัตย์อย่างรุนแรงและต่อมาสอสอพักประชาธิปัตย์บางคนจะยกย่องและคิดจะยืมมือนายสนธิในการชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองเท่านั้นแม้แต่คนที่เคยเป็นแกนนำพันธมิตรด้วยกันยังนายสมศักดิ์โกสายสุขก็เคยออกมาเปิดโปงถึงความไม่โปร่งใสเกี่ยวกับเงินบริจาคเข้าพักการเมืองใหม่ จำนวนสมล้านบาทที่นายสมศักดิ์แสดงความสงสัยว่านายสนธิอาจเกี่ยวข้องกับการอมเงินคุณสนธิบอกว่าบริจาคเงินให้พักสามล้านผมก็กำลังตั้งกรรมการตรวจสอบถ้าหากไม่เจอคุณสนธิต้องบอกว่าคุณบริจาคผ่านใคร,ครถ้าแสดงว่าคนนั้นอม นะเพราะว่าต้องกําลังให้คณะกรรมการตรวจสอบย้อนหลังว่าแล้วเจอไมหมสามล้านเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอครับนะยังไม่เจอแต่กาลังตรวจสอบอย่างละเอียดถ้าไม่เจอต้องไปยังไงต่อฮะนะถ้าไม่เจอก็ต้องให้คุณสนทิตอบปาิี่ว่าคุณให้ใครครับนะถ้าคนนั้นรับไปแสดงว่าคนนั้นแสดงว่ามีคนอมเงินในพรกการเมืองโอมเงินในพรกการเ<อ>ม,มืองใหม่ถ้าเป็นเรื่องจริงเพราะผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนครับนะแต่นั้นต้องต้องตรวจสอบเพราะมันพูดไปแล้วพักเสียหายไม่เพียงจะเรียกร้องให้นายสนทิชี้แจงเรื่องเงินบริจาคที่หายไปเท่านั้น นายสมศักดิ์ยังเคยเปิดประเด็นถึงนายสุริยะัยกตาศิลาผู้ประสานงานกลุ่มพันธมิตรเกี่ยวกับการติดค้างเงินพักจำนวน6 0แสนบาทซึ่งก็ทำให้สมาชิกหลายคนถึงกับตะลึงเมื่อรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของแกนนำที่พวกเขาศรัทธายังไม่นับเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือคนเสื้อเหลืองที่ได้รับผลกระทบจากการจุมนุมที่บรรดาแกนนำกลุ่มพันธมิตรแทบไม่เคยพูดถึง หากไม่มีนโยบายเยียวยาโดยไม่เลือกสีแบ่งข้างของรัฐบาลนางสาวยิ่งรักษ์ชินวัตรก็ไม่รู้ว่ากลุ่มคนเสื้อเหลืองเหล่านี้จะได้รับการเยียวยาช่วยเหลืออย่างทั่วถึงหรือไม่ดังนั้นการประกาศกลับมาชุมนุมอีกครั้งของนายสนธิลิ้มทองกุลภายใต้การสนับสนุนของสสพักประชาธิปัตย์บางกลุ่มจึงอาจไม่สามารถสร้างแรงกดดันได้เหมือนเก่าเนื่องจากทั้งคนเสื้อเหลืองและคนไทยส่วนใหญ่ ต่างรู้จักตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาหมดแล้วว่าจริงๆแล้วพวกเขาสู้เพื่อใครทีมข่าว DNN รายงาน